เตรียมพบกับแมตช์รวมพลังนักตกปลาจังหวัดสุรินทร์ ร่วมเรียนเชิญนานานักตกปลาทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรม เปิดวันที่ 4 กันยายน พศ 2565 นี้ ค่าคัน 999 บาท เปิดตกปลานิลโบ้จำนวน 2.5 ตัน ขนาดปลาไซส์ 9 ขีดถึง 1 กิโลกว่า ขนาดบ่อ 2 ไร่ ระดับน้ำเมตร50ถึงเมตร70เซนติเมตร บ่อตั้งอยู่ที่ตำบลทมอ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน พศ 2565 รับจำนวนจำกัดรีบจองกันเข้ามานะครับ วันเทสปลาเดี๋ยวจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมรับชมกันนะครับ
อำเภอปราสาทที่นี่ปราสาท Amazing ปราสาทโว้
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน พศ 2565 นี้ เรามีแมตช์เปิดซิงปลา 2 ตัน รีบจองกันเข้ามาด่วน เต็มอดนะจ๊ะ
80 กว่าปีมีความเป็นมา ปู่ไปเยยตา ปู่ย่าตายาย ไม่ลองมาดูหรอกคุณจะรู้ได้ไง ดินแดนอีสานใต้ Unseen Thailand
ผู้ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ น้าเบียร์เหยื่อเสาะกราว นักล่าน้ำจืด น้าทนายหมึก ร้านเรียงเงินอุปกรณ์ตกปลา
กินอาหารสรกรา
น้าปิ๊ก ทีมงานมือลั่น ลุงหนวดฟิชชิ่ง ทีมงานจัดเต็ม น้าโต้ง เหยื่อวุ่นวาย น้ามุ้ย ทีมงานเหยื่อจันไร น้าอัน บ่อตกปลาสวนเกษตรเขาสวาย
แกบอกเมืองไทย
เปิดจองแล้ววันนี้ จองได้ที่น้าเบียร์เหยื่อซอกกราว น้าทนายหมึกร้านเรียงเงิน น้าเป๊กทีมงานมือลั่น น้าหนวดฟิชชิ่งทีมงานจัดเต็ม น้าโต้งเหยื่อวุ่นวาย น้ามุ้ยทีมงานจันไร และน้าอันบ่อสวนเกษตรเขาสวาย หรือโทรสอบถามได้ที่ 0846060413 แมตช์ใหญ่แบบนี้ไม่ควรพลาด รวมคนคนนักตกปลา ขอเรียนเชิญทุกท่าน มาร่วมสนุกร่วมชมวันที่ 4 อย่าลืมกันนะครับ
ข้าวมะลิหอมกว่าไกล
ขอบคุณเพลงดีๆจากพี่บอมตังแอน
เรามีตรุษจีนเรามีโดนตาโดนใหญ่ทำบุญเดือน10เชื้อสาย พี่น้องไทยเขมร